ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ เบาหวานแม้จะเป็นภัยเงียบ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ หากเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 สามารถหายจากโรคได้ ต้องทำอย่างไรไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอกันค่ะ โรคเบาหวานชนิดที่ 2 สามารถรักษาหายได้จริงไหมคะ
ค่ะโรคเบาหวานชนิดที่ 2 มีสาเหตุมาจากการที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลิน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับภาวะอ้วน ดังนั้นมีโอกาสหายได้ค่ะ ถ้าเกิดสามารถที่จะลดน้ำหนักตัวลงได้ประมาณ 20% ของน้ำหนักตัวตั้งต้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ น้ำหนักตั้งต้น 100 กิโลกรัม สามารถที่จะลดน้ำหนักลงได้เหลือ 80 กิโลกรัม และควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้เพิ่มขึ้น ก็มีโอกาสที่จะหายจากโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้ค่ะ
วิธีปฏิบัติที่จะทำให้หายจากโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ทำอย่างไรคะ
หัวใจสำคัญในการรักษาโรคเบาหวานเลยนะคะ ได้แก่การควบคุมอาหาร เพิ่มกิจกรรมทางกาย การออกกำลังกาย และการรักษาน้ำหนักตัวค่ะ ซึ่งการลดน้ำหนักนะคะ ก็คือการลดแคลอรี่จากอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวัน และเพิ่มการใช้พลังงานของร่างกาย ซึ่งหากผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ต้องการที่จะลดน้ำหนักตัว และคุณกำลังใช้ยารักษาโรคเบาหวาน หรือฉีดอินซูลินอยู่ ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ เนื่องจากอาจจะต้องมีการพิจารณาปรับขนาดยาเพื่อป้องกันภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำค่ะ
ความก้าวหน้าในการรักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันเป็นอย่างไรคะ
ปัจจุบันก็มีการพัฒนายารักษาโรคเบาหวานชนิดใหม่ๆมามากมายนะคะ เพื่อให้การรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น และลดผลข้างเคียงในการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ นอกจากนี้ปัจจุบันยังมีเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถติดตามระดับน้ำตาลของคนไข้ได้ทุกๆ 5 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง เป็นเวลา 1-2 สัปดาห์ได้เลยค่ะ ทำให้แพทย์สามารถที่จะปรับยาได้สะดวกมากขึ้น นอกจากนี้เราก็ยังมีแอปต่างๆ ที่จะใช้ในการช่วยคำนวณแคลอรี่หรือจำนวนคาร์โบไฮเดรต รวมทั้งมีเครื่องมือที่ใช้ติดตามจำนวนก้าวแล้วก็ใช้พลังงานในแต่ละวันไปเท่าไหร่แล้วค่ะ
ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้การรักษาโรคเบาหวานมีประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานหายได้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน